ค่ะ ครึ่งหลัง เรามาต่อ ครึ่งแรกเราได้สรุปว่า ในโครงสร้างของ ความขัดแย้งของสังคม เราจะทำให้เศรษฐกิจถอยหลังไม่ได้เราจะทำให้เทคโนโลยีถอยหลังไม่ได้ เราต้องเดินหน้าเพราะฉะนั้น มีอย่างเดียวก็คือโครงสร้างชั้นบนการเมืองการปกครอง และ อุดมการณ์ของสังคมต้องสอดคล้องกับเศรษฐกิจซึ่งกำลังก้าวรุดหน้าไปเท่านั้น นั่นก็คือต้องให้การเมืองการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตย และให้ความคิดหลากหลายสามารถดำรงอยู่ได้ นั่นคือทางออก อย่าทำให้ประเทศถอยหลังเลย ต้องเดินหน้าเท่านั้นเอง และเมื่อมาพูดถึงความขัดแย้งหลักในเรื่องของกลุ่มคน นะฮะ เดิมเนี่ยในช่วงแรก ของความขัดแย้งในสังคม เป็นการขัดแย้ง ของ ดูประหนึ่งว่าของกลุ่มทุนของคุณทักษิณ กับระบอบอำมาตย์ นะคะแต่เมื่อเวลาผ่านไปพัฒนา โดยเฉพาะเมื่อกลุ่มของคุณทักษิณ ซึ่ง เป็นพรรคการเมืองถูกต้องในระบอบประชาธิปไตย สามารถเอาชนะการเลือกตั้งได้ มากมาย ความขัดแย้งจากกลุ่มของคุณทักษิณหรือพรรคไทยรักไทยกับระบอบอำมาตย์ เครือข่ายของ กลุ่มทุน และกลุ่ม ข้าราชการขุนนาง มันก็ได้แปลเปลี่ยนละ กลุ่มที่ยึดกลุ่มการเมืองการปกครองแบบจารีตนิยม ก็จะรู้ตัวหรือไม่ว่าคู่ความขัดแย้งไม่ใช่คุณทักษิณอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นประชาชน ที่สนับสนุนพรรค ไทยรักไทย พรรคพลังประชาชนและพรรคเพื่อไทย เพราะเขาได้แสดงเจตนารมณ์ในการเลือกตั้งครั้งแล้วครั้งเล่า ว่าเขาประสงค์ที่จะให้พรรคการเมือง นะฮะของคุณทักษิณชินวัตร ในฐานะพรรคไทยรักไทยในฐานะพรรคพลังประชาชน และในฐานะพรรคเพื่อไทยล่าสุด เข้ามาจัดตั้งรัฐบาลบริหารประเทศ แต่ว่า ล้มเหลว ปีสี่สี่ได้บริหารประเทศอยู่ ร่วมสี่ปี และจากนั้นเป็นต้นมา รัฐประหารโดยวิธีการต่างๆกัน ก็เกิดขึ้นเพื่อจะ ไม่ยอม ให้พรรคการเมือง ซึ่งอยู่ภายใต้การนำของคุณทักษิณนั้น สามารถที่จะมาจัดตั้งรัฐบาลได้เมื่อชนะ ก็ต้องทำให้แพ้โดยวิธีใดวิธีหนึ่ง ถ้าไม่ใช่ด้วยการทหาร ก็ด้วย เรื่องอื่นๆแม้กระทั่งใช้คำว่า รัฐประหารทางกฎหมาย นะการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือเพื่อหยุดยั้งนะฮะ พรรคการเมือง เพราะนั้นประเด็นยุบพรรคต่างๆมันจึงเกิดขึ้นมากมาย และมันจะเป็นคำตอบในยุคนี้อีกก็เป็นได้ คือดิฉันไม่อยากจะลงไปในรายละเอียด ในการที่จะ ไป ชี้ นะฮะดิฉันอยากจะให้สังคมเนี่ยมองพิจารณาแล้ววิเคราะห์แล้วคิดเองโดยเฉพาะคนที่ไม่ใช่คนเสื้อแดง ได้ช่วยกันคิดดูว่า ครั้งแล้วครั้งเล่าที่ประชาชน ส่วนใหญ่มีเจตนา ต้องการให้พรรคการเมืองบางพรรคที่ประชาชนชื่นชอบ เข้ามา ทำการบริหาร แน่นอนไม่ถูกใจเครือข่ายระบอบอำมาตย์จึงขัดขวางไว้ ตั้งคำถามว่ามันชอบธรรมหรือไม่ ท่านจะสามารถตัดสินได้อย่างไรว่าประชาชนโง่เง่า ท่านจะสามารถตัดสินได้อย่างไรว่า นี่ถูกจ้าง แล้วท่านมองเอาเหมือนกับคำพูดที่ว่า ทุกอย่างก็คือคุณทักษิณ กลายเป็นว่า ท่านมองว่าเป็นความขัดแย้ง ระหว่างท่านมองกลับข้างกันนะ ว่าคือท่านมองความชอบธรรมของเครือข่ายระบอบอำมาตย์กลุ่มชนชั้นสูงกลุ่มปัญญาชนกลุ่มทุนอื่นๆว่าขัดแย้งกับคุณทักษิณ แต่ท่านไม่ได้มองว่าในฐานะที่ท่านยึดกลุ่มกลไกอำนาจรัฐ ยึดกลุ่มโครงสร้างชั้นบนของสังคมไทย ที่แท้ท่านกำลังขัดแย้งกับประชาชนไทยส่วนใหญ่ และนี่คือสิ่งที่บังตา และสิ่งที่จะทำให้เกิดหายนะในประเทศไทย ด้วยความไม่เข้าใจ ว่าใครเป็นคู่ขัดแย้งของท่าน ท่านคิดว่าคุณทักษิณเป็นคู่ขัดแย้งของท่านนั่นก็ถูกส่วนหนึ่งแต่ไม่ใช่ทั้งหมด ทั้งหมดนั้นก็คือ ประชาชนเป็นคู่ขัดแย้งของท่านต่างหาก แล้วท่านจะสู้กับประชาชน เช่นนั้นหรือ ท่านอาจจะรู้สึกว่าคุณทักษิณไม่ถูกท่านมีสิทธิ์ที่จะบล็อกคุณทักษิณ แต่ขณะนี้ไม่ใช่แล้วค่ะ คุณทักษิณถูกผลักดันหรือพรรคเพื่อไทยหรือพรรคพลังประชาชนหรือพรรคไทยรักไทย ถูกผลักดันจากประชาชน ให้ออกมา ที่จะเป็นตัวแทนมันกลายเป็นเช่นนั้นแล้ว ใครไม่อยากจะให้เป็นแต่มันเป็นเช่นนั้นเพราะ พวกเครือข่ายระบอบอำมาตย์ทำเช่นนั้นเองทำให้เป็นเช่นนี้เอง ท่านทำให้เป็นเช่นนี้เอง ท่านยึดทรัพย์ นะฮะคุณทักษิณสี่หมื่นกว่าล้านท่านยุบพรรคสองครั้งและที่อาจจะยุบอีกครั้งหนึ่ง แต่ท่านทำลายเจตจำนงของประชาชนไม่ได้ และความชอบธรรมของประชาชนส่วนนี้เนี่ยมันมากขึ้นมากขึ้นในสายตาชาวโลกมากขึ้นเพราะแรกๆเขาจะเชื่อว่า ท่านขัดแย้งกับคุณทักษิณ คือท่านจับคู่ความขัดแย้งหลักเนี่ยว่าเป็นความขัดแย้งกับคุณทักษิณ แต่ที่จริงไม่ใช่ถ้าเป็นคุณทักษิณจริงจบไปนานแล้วค่ะแต่นี่ที่ยังไม่จบ ก็เพราะว่าท่านกำลังขัดแย้งกับประชาชนส่วนใหญ่ ดิฉันพูดทั้งหมดนี้ก็เพื่อต้องการหาทางออกให้ประเทศไทย ถามว่าระหว่างผู้กุมกลไกอำนาจรัฐ ในระบอบอำมาตยาธิปไตยขัดแย้งกับประชาชน ท่านว่าทางออกจะเป็นเช่นไร ทางออกท่านทำรัฐประหารหรือจะเป็นทางออกพิสูจน์แล้วว่าไม่ได้ผลท่านฆ่าประชาชน ท่านปราบปรามประชาชนเป็นทางออกหรือคิดว่าคนกลัวไม่ได้ผล ท่านจับเขาขังคุก นะฮะพันธนาการด้วยโซ่ตรวน เพื่อหวังว่าให้คนกลัว ท่านคิดว่านี่จะเป็นทางออกของประเทศนั้นหรือ ไม่ใช่ ไม่ใช่เลย ทางออกมีอย่างเดียวท่านต้องเดินหน้าให้โครงสร้างของสังคมไทย เป็นสังคมในระบอบการเมืองการปกครองที่เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงต่างหาก ที่เราเริ่มทำ นั่นคือการเปิดประตูทางออก แต่ถ้าท่านบล็อกอีก ดิฉันมองเอาว่าท่านเข้าใจผิดนะ ท่านสำคัญ ตัวเองผิดและท่านมองปฏิปักษ์ผิด และเมื่อท่านเอาประชาชนเป็นปฏิปักษ์ท่านจะเอาชนะประชาชนได้อย่างไร มันเป็นไปไม่ได้ ท่านฆ่าคนบางคนท่านฆ่าคนกลุ่มคน ท่านจับเขาขังคุกได้แต่ประชาชนท่านฆ่าไม่ตาย ทำลายไม่หมด ดิฉันก็ต้องเอาคำพูดของเนลสันแมนเดลามา ท่านฆ่าประชาชนไม่ได้หมด นะฮะ ประชาชน ที่ต้องการต่อกรทางการทหารกับท่านนี่เป็นคำพูดของเนลสันแมนเดลา ต่อกรไม่ได้ เพราะว่าท่านกุม ปืนท่านกุมการทหารทั้งหมดอยู่ในมือ แต่ในขณะเดียวกัน นะกองทัพของท่านก็ฆ่าประชาชนหมดไม่ได้นี่ไม่ใช่อาจารย์ธิดาพูดนะนี่เนลสันแมนเดลาพูด แล้วมันก็คือความเป็นจริง เขาจึงต้องหาทางออกแต่อันนั้นเขามีปัญหาเรื่องสีผิว เรื่องชาติพันธุ์เรื่องเชื้อชาติด้วย ของเราไม่ใช่ คนไทยแท้ๆเหมือนกันหมดเลย นะฮะ คนไทยแท้ๆเหมือนกันหมดเลยถามว่า เหตุใดท่านจึงทำตัวเป็นศัตรูกับประชาชน ดิฉันว่าไม่ฉลาดเลย ไม่ฉลาดเลย ความจริงประชาชนพร้อมที่จะเดินไปด้วยกัน เราเข้าใจความจำกัดทางประวัติศาสตร์ เราเข้าใจความจำกัดทางวัฒนธรรม เราเข้าใจความจำกัด อื่นๆโดยเฉพาะการที่มีกลุ่มจารีตนิยมในประเทศไทย แข็งแรงกว่าประเทศอื่นๆเหตุผลง่ายๆส่วนหนึ่งก็คือ เราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นใคร เราไม่เคยมีจักรวรรดินิยมที่ทำลายกลุ่มจารีตนิยมกลุ่มอนุรักษ์นิยมในประเทศไทย หลายประเทศเขาง่ายในการก้าวเข้าสู่ ประชาธิปไตย เพราะอุปสรรคอันนี้น้อยแต่ของเราภาคภูมิใจ ที่ เราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นใครแต่เราก็มีคำถามว่า แล้วการปรับตัวของจารีตนิยม นะฮะกับอนุรักษ์นิยม สอดคล้องความเป็นจริงหรือไม่ นี่เป็นเรื่องที่อยากให้พิจารณา เพราะนั้นทางออกของประเทศไทย มีอยู่ทางเดียวคือ ท่านต้องอนุญาต ให้ประชาชนเป็นใหญ่ คือท่านต้องฟังเสียงประชาชน แต่ถ้าท่านมองเห็นประชาชน เป็นวัวเป็นควายเป็นคนโง่มีเฉพาะกลุ่มอภิสิทธิชนเท่านั้นที่เป็นคนฉลาด เป็นคนที่ควรแก่การเป็นผู้ปกครอง แล้วคนอื่นๆที่เป็นเปรียบเหมือนไพร่นี่เป็นวาทกรรม ไพร่ในยุคดิจิตอล ไพร่ในยุคดิจิตอล ก็ยังสมควรเป็นผู้ถูกปกครอง นะฮะแล้วกลุ่มอนุรักษ์นิยมจารีตนิยมกลุ่มอภิสิทธิชนเท่านั้นที่ชอบธรรม ในฐานะผู้ปกครอง และโดยที่ท่านไม่มีอะไรยึดโยงกับประชาชนเลย ท่านถูกแต่งตั้ง บางคนจากมือที่มองไม่เห็นหรือถูกแต่งตั้ง จากเครือข่ายระบอบอำมาตย์หรือถูกแต่งตั้งจากโครงสร้างชั้นบนลงมา ไม่ได้มีอะไรยึดโยงกับประชาชนท่านก็ไม่มีความ เข้าใจและมองเห็นความสำคัญของประชาชนนี่คือที่มาของความไม่เท่าเทียมกัน ในการใช้กฎหมาย ในการศึกษา ในด้านเศรษฐกิจในทางด้านการเมืองทุกๆเรื่อง ทุกๆเรื่อง ทางออกของสังคมไทย ก็คือคืนอำนาจให้ประชาชนดิฉันขอ พูด ตรงไปตรงมา พูดอย่างวิชาการที่พูดแบบนี้ไม่ใช่ในฐานะ ประธานนปชนะคะซึ่งมีคนอยากให้ออกจำนวนหนึ่ง นะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ถ้าเอาไว้คุยภาคต่อไปได้นะฮะ แต่ว่าพี่พูดในขณะนี้ในฐานะ นักวิชาการของประชาชน อยากจะบอกว่าท่านต้องคืนอำนาจให้ประชาชน ท่านต้องให้ประชาชนจัดตั้งรัฐบาล ของตนเอง ท่านอย่ามาจัดตั้งรัฐบาลแทนประชาชนแบบที่แล้วมาอีกเลย หรือท่านอย่าพยายามจะมาจัดตั้ง รัฐมนตรีบางท่าน เช่น รัฐมนตรีกลาโหมต้องเป็นอย่างนั้น รัฐมนตรียุติธรรมต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นคนนั้น ที่แล้วมารัฐธรรมนูญห้าสิบ และรวมทั้งการจัดการมาก่อนก็ทำให้เครือข่ายระบอบอำมาตย์ เข้มแข็งจนกระทั่งพรรคการเมืองและรัฐบาลเข้าไปล้วงลูก ในกระทรวงทบวงกรมไม่ได้เลย ท่านทำบอร์ดกันขึ้นมาทุกกระทรวงทบวงกรม เพื่อบล็อกไม่ให้ข้าราชไม่ให้นักการเมือง เข้าไปล้วงลูกในการ โยกย้ายหรือในการบริหารจัดการ นี่เป็นวิธีการของเครือข่ายระบอบอำมาตย์ เวลาเข้ามามีอำนาจทางบริหาร ก็เข้ามาจัดการเช่นนี้ เข้ามาจัดการเรื่องรัฐธรรมนูญด้วย นะฮะเพื่อที่จะทำให้เครือข่ายระบอบอำมาตย์ยังแข็งแรงความหมายคืออะไร ไม่ยอมคืนอำนาจให้ประชาชน ขีดเส้นใต้ แต่ดิฉันบอกได้เลยว่ากี่ปีมาแล้ว ท่านทำไม่ได้หรอก ท่านอาจจะฆ่าคนเพิ่มอีก ท่านอาจจะจับคนไปจับกุมคุมขังหรือท่านอาจจะมาแทรกแซง ทำลายขบวนการประชาชนให้แตกแยก ท่านอาจจะมาแทรกแซงแบบครั้งที่แล้วในพรรคการเมือง คือพรรคพลังประชาชนท่านยุบพรรคแล้วท่านก็ทำให้แตก หรือในพรรคไทยรักไทยท่านก็ทำให้แตกหรือในขบวนการเสื้อแดงท่านก็อาจจะสยายปีกมาทำให้แตก แต่ว่าทิศทางของประชาชนมีแต่ก้าวหน้า นะฮะ นี่ขบวนการประชาชน และรวมทั้งพรรคการเมืองก็มีบทเรียนมามากมาย เพราะฉะนั้นดิฉันอยากจะเรียนว่า ทางออกของประเทศไทย ก็คือต้องคืนอำนาจให้ประชาชน และต้องยอมรับความจริงว่าประชาชนเติบใหญ่ ประชาชนมีวุฒิภาวะ ประชาชนสามารถตัดสินชะตากรรม ของประเทศและของตนเองได้ ถ้าท่านไม่ยอมคืนอำนาจดิฉันบอกไม่ได้เลยว่าหายนะประเทศไทยจะเป็นอย่างไร หายนะมันไม่ได้มีแค่การเมืองการปกครอง แต่หายนะชะตากรรมมันจะคืบคลาน ไปถึงขีดความสามารถในการแข่งขันไปถึงองค์ความรู้ของประเทศไปถึงสติปัญญาของประเทศ ไปถึงการขับเคลื่อนของประเทศไทยซึ่งขณะนี้เราล้าหลังกว่าประเทศอื่น ที่ ก้าว สู่โลกในยุคเดียวกันตั้งแต่ญี่ปุ่นเกาหลี สิงคโปร์ มาเลเซีย นะฮะ ไม่ต้องพูดเรื่องเกาหลี และเราอาจจะล้าหลังนะฮะเวียดนาม ถ้า หากว่าเรายังพยายามจะทำรัฐประหาร หลายรูปแบบ ขออภัยค่ะ รัฐประหารหลายรูปแบบ นะฮะ รัฐประหารหลายรูปแบบเหล่านี้ จะเป็นตัวขัดขวาง ความก้าวหน้าของประเทศในทุกปริมณฑล ดังนั้นจึงขอเรียกร้อง แทนประชาชน จำนวนมาก ถ้าท่านเข้าใจว่าความขัดแย้งหลักขณะนี้ไม่ใช่ความขัดแย้งระหว่างคุณทักษิณกับเครือข่ายระบอบอำมาตย์ ท่านต้องก้าวข้ามปัญหาของคุณทักษิณได้แล้ว เพราะว่าท่านได้กระทำกับเขาในฐานะมนุษย์เนี่ย มากพอละแต่ไม่ได้พูดแทนคุณทักษิณแต่ดิฉันคิดว่า สติปัญญาของสังคมนี้มันคงแย่มากถ้าคุณยังวนเวียนอยู่ที่ว่าคุณจะทำอย่างไรที่จะจัดการกับคุณทักษิณและเครือญาติ นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์หรือไม่ว่าคนที่ท่านอ้างว่าเป็นนอมินีและหมายถึงครั้งนี้ ถ้าหากว่า มีการแขวนคุณยิ่งลักษณ์ ท่านเข้าใจไหมว่า ประชาชน สิบห้าล้านเจ็ดแสน คน ต้องการ คุณยิ่งลักษณ์เป็น นายกรัฐมนตรี ดิฉันสัมผัสถึงอารมณ์ความรู้สึกได้ว่าเขาต้องการเช่นนั้นจริงๆแม้ว่านปชจะมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันกับพรรคการเมืองคือพรรคเพื่อไทยในฐานะผู้ถูกกระทำ จากเครือข่ายระบอบอำมาตย์เหมือนกันแต่ดิฉันพูดด้วยน้ำใสใจจริง ว่าดิฉันสัมผัสแล้วประชาชนเขาไม่ยอมนะ สิบห้าล้านเจ็ดแสนเสียง นะฮะ แล้วยังพูดยังมีจำนวนหนึ่งแต่นับได้ล้านกว่า ที่ถูก โกง ถูกทำให้ไม่สามารถมาใช้สิทธิ์ได้ นะฮะตั้งแต่การเลือกตั้งล่วงหน้าและรวมทั้ง การที่ไม่ให้ความสะดวก รวมแล้วดิฉันเชื่อว่าประมาณล้านเสียง เพราะฉะนั้น คิดเฉพาะที่ต้องการให้คุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกนะฮะ ดิฉันว่าร่วมสิบเจ็ดล้านเสียงแล้วท่านว่าน้อยไหม ยังมีบางคนบอกว่า มีอีกส่วนหนึ่งทั้งหมดมาออกเสียงสิบห้าล้านเสียง อ่าไม่ใช่สามสิบห้าล้านเสียงขออภัยสามสิบห้าล้านเสียง นะฮะประมาณสามสิบห้าล้านเสียงคือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าสิบเจ็ดนี่ก็ประมาณครึ่งหนึ่งคือเขาอ้างว่าสิบห้าล้านเจ็ดแสน สิบหกยังไม่ถึงครึ่งดังนั้นว่ามันเป็นเรื่องศรีธนญชัย คุณต้องคิดสิว่าคนร่วมสิบเจ็ดล้านคนเนี่ยต้องการให้คุณยิ่งลักษณ์เป็นนายก และนี่คือประชาชนตัวจริงนะคะที่เขาอุตส่าห์ลุยน้ำลุยโคลนอุตส่าห์ต่อสู้ยากลำบากเพื่อที่จะมีพรรคการเมืองที่เขาชื่นชอบมาเป็นรัฐบาล แล้วท่านไปบล็อกเขา ด้วยรัฐประหารทางกฎหมายหรือวิธีการกระบวนการบางอย่าง ในเส้นทางของความยุติธรรม นี่เป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง ท่านว่าท่านจะเหนื่อยไหม ดิฉันก็เหนื่อยนะ ประธานนปชก็เหนื่อย แต่ท่านยิ่งเหนื่อยกว่า ประชาชนเหนื่อยอยู่แล้ว ทุกคนเหนื่อยหมด แล้วถามว่า ท่านรับผิดชอบประเทศเพียงไร ท่านรับผิดชอบหายนะของประเทศและชะตากรรมของประเทศเพียงไร ดิฉันไม่ได้บอกให้ท่านไม่ใช้กฎหมาย แต่ดิฉันบอกว่า ท่านอย่าใช้กฎหมาย เป็นเชิง การทำรัฐประหาร หรือบิดเบือนหรือใช้เป็นเครื่องมือ ในการสกัดกั้นคน และมันต้องตั้งคำถามว่ากฎหมายนั้นเนี่ยที่มาของกฎหมายและระเบียบบางอย่าง ถูกต้องชอบธรรมหรือเปล่าและเจตนารมณ์ของมันที่แท้เป็นอย่างไร ใช้เพื่อบล็อกคนบางส่วนเท่านั้นเองหรือ ถ้ากฎหมายไหนไม่สามารถใช้กับคนได้ทั่วหน้า เลือกปฏิบัติเฉพาะบางส่วนและไม่คิดว่าประเทศนี้มีนิติรัฐนิติธรรม และถ้าประเทศไทย ไม่ใช่นิติรัฐที่เป็นนิติธรรม นะฮะ และไม่คิดว่าประเทศนี้ จะสามารถขับเคลื่อนไปได้อย่างปกติสุข และนี่คือชะตากรรมของประเทศไทย ที่ดิฉันคิดว่าเราไม่ควรจะเผชิญกับมัน ถ้าเรามีสติปัญญาของสังคมไทยที่มากกว่านี้ นี่ไม่ใช่เรื่องรบราฆ่าฟันระหว่างบุคคล แต่เป็นเรื่อง ระบอบต่อระบอบ ระบบต่อระบบ เป็นเรื่องหลักการ เป็นเรื่องของความขัดแย้ง ของระบอบการเมืองการปกครอง เป็นเรื่องของความขัดแย้งระหว่างผู้ถูกปกครองกับผู้ปกครอง เป็นเรื่องความขัดแย้งระหว่างประชาชนกับเครือข่ายระบอบอมาตยาธิปไตย และเป็นความขัดแย้งระหว่าง พื้นฐานเศรษฐกิจของสังคมกับโครงสร้างชั้นบน ที่เป็นระบอบอมาตยาธิปไตย และนี่คือความขัดแย้งที่แท้จริง ไม่ใช่ความขัดแย้งระหว่างคุณทักษิณกับใครบางคนในระบอบอมาตยาธิปไตย และนั่นคือความเข้าใจผิด อย่าให้เป็นหายนะของประเทศไทยเลย เพราะเราหวังว่าประเทศจะก้าวไปข้างหน้า และหวังว่า เราควรจะเริ่มก้าว ย่างก้าว นะฮะเพื่อหาทางออกให้กับประเทศไทย ที่พูดมาทั้งหมดนี้ ไม่ใช่เรื่องของการกล่าวร้ายและการกล่าวโทษ แต่เป็นการพยายามพูดความจริงในแง่มุมวิชาการเพื่อหาทางออกให้กับประเทศไทยค่ะ เพราะนั้นเน้นก็หวังว่า มันน่าจะเป็นประโยชน์บ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ใช่คนเสื้อแดง คนเสื้อแดงจำนวน มากผ่านโรงเรียนนปช สิ่งที่ดิฉันพูดนี่ก็คือสิ่งที่พูดจำนวนหนึ่งในโรงเรียนนะคะเพราะนั้นดิฉันก็หวังว่าการเข้าใจรากเหง้าของปัญหาจะนำมาซึ่งการแก้ไข ความขัดแย้งในสังคมไทย วันนี้เราต้องขอลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ฟัง อยู่ทางบ้านและได้ชมอยู่ทางบ้านทั้งหมด เราพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
เราคนเสื้อแดงจะเป็นกองหน้าของประชาชนไทย ที่จะเดินหน้าเพื่อทำให้สังคมไทยเป็นสังคมที่มีความสุขเป็นสังคมที่มีระบอบประชาธิปไตยที่อำนาจอธิปไตยที่แท้จริงเป็นของประชาชนไทยให้ได้และเราจะรำลึกถึงท่านอยู่ตลอดเวลาไม่ลืมท่านเป็นที่แน่นอน
พรางพรายแสงดวงดาวน้อยสกาว ส่องฟากฟ้า ดินพราวไกลแสนไกล ดังโคมทอง ทองเรืองรุ่งในหาไทย เหมือนธงชัย ส่องนำจากห่วงทุกทน พายุ ฟ้า คลื่นคม คุกคาม เดือน ลับยามแผ่นดิน มืดมน ดาวศรัทธา ยังส่องแสงเบื้องบ
น ปลุก หัวใจ ปลุกคนอยู่ ไม่ไหว ขอ เยาะเย้ย ทุกข์ยากขวากน้ำลำเค็ญ คน ยังคง ยืนเด่นโดยท้าทายแม้ พื้นฟ้า มืดดับเดือนลับละลาย ดาวยังพราย ศรัทธาเย้ยฟ้าดิน ขอ เยาะเย้ย ทุกข์ยากขวากน้ำลำเค็ญ คน ยังคง ยืนเด่นด้วยท้าทายแม้ พื้นฟ้า มืดดับเยือนลับละลาย ดาวยังพราย ศรัทธาเย้ยฟ้าดิน ดาวยังพราย อยู่จน ฟ้า รุ่ง ราง